สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นอีกหนึ่งคลิป ที่ ออกมาเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะมาคอน T-Pop อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นั่นแหละที่สวน สิริกิติ์นะคะ ซึ่ง เขาเปิดประตูบ่ายสอง ตอนนี้เรามาบ่ายสาม แต่ไม่เป็นไร น่าจะเข้าได้ เพราะว่ายังเห็นยังมีคนไปมาไปมาอยู่ โอเค ก็ วันนี้เราได้บัตรมาฟรีทุกคน มีผู้ใหญ่ใจดี ก็คือเพื่อนอะไรเงี้ยให้มา เราก็เลย ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้พูดหรืออะไรเหมือนคลิปก่อนๆแหละ มาคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ย มันจะ มีแต่บรรยากาศข้างในก็จะพยายามถ่ายมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ วันนี้ก็มีนักร้องมาเยอะมาก มีสาม stage รอดูได้เลยค่ะทุกคน ได้แล้วไปลงทะเบียนมาแล้ว
ใจพังเอาใจลงไป เล่นเพลงก่อนสวัสดีที่บ้าน ก็เธอที่ไปคิดถึงเธอแทบทุกวัน ทั้งที่เราไม่ได้เป็นอะไรกัน ก็เธอที่ไปคิดถึงทั้งที่ไม่ควร ฉันไม่อยากจะรบกวนเธอแต่ห้ามใจไม่ไหว ใครร้องได้ช่วยกันนะ อยากเดินลงไปมากๆเลยมันแบบตรงเนี้ย ไป ทะเลสวยเท่าไร บนฟ้าเป็นไงฉันว่ามันไม่สำคัญ บนภูเขาที่เย็น หมอกขาวยังไงฉันว่ามันก็เท่านั้น ไปต่อให้วิวนั้น จะดีแค่ไหน มันก็ยังสู้เธอไม่ไหว วิวโปรดของฉันคือเธอรู้หรือเปล่ากี่ปีก็ไม่เคยเก่าหรือเบื่อเลย วิวโปรดของฉันคือเธอ นั่งมองได้ทั้งวันฉันไม่เคย จะหยุดรักเธอเลยสักวัน เป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยังให้เธอไปตั้งเยอะแต่แค่เพื่อนเองรักบอกไปใจฉันคิดไปมากกว่านั้น ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ขอเป็นแฟนได้ไหม เพื่อนก็มีตั้งเยอะแล้วพอเธองั้นก็ช่างเถอะขอโทษที่จะแค่แค่เกินกว่าเพื่อนกัน จากไป คืนนี้มันยังอีกไกลออกไปต้องก่อนนะคืนนี้ว่าไง ไปตัวเราไปใจออกไปเราก่อนนะไป ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่เราไป ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่เราไป ช่างมันทักว่าเป็นไงทำไรพลาดอย่าไปไหนทำอะไรจะก็เมื่อรัก ก็ดีนะเอาจริงๆก็ดีนะ ก็แค่ต้องพอก่อนฉันก็คงต้องบอกฉันสอนมันไม่เก่งที่ว่าในใจไม่มีเธอขาดเธอนั้น
ใจมันเต้นแรงจนควบคุมไม่อยู่ห้ามไว้ไม่อยู่ It's taking me apart แค่เธอมองมาก็แทบล้มช่วยจับไว้ทีได้ไหม
아 소리쳐 Shut it up 잠깐 이제부터가 시작 주인공이 되는 건 easy for me. Oh show me show me yeah Show high 걸어 걸어 say Go back come and get it bye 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 bye.
สวัสดีค่ะ ไอ โฟร์ อีฟ ค่ะ สวัสดีค่ะตาออมโฟอีฟค่ะ สวัสดีค่ะ โจรินโฟอีฟค่ะ สวัสดีค่ะแฮนนาโฟอีฟค่ะ
Your best intentions, you tend to pretend. You try to act like you won't waste my time again. You follow the name in my heart, then just say sorry like you hit restart. Wasting my time on rewind, try to figure out and scared to leave behind. Yeah. ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้เธอไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น Cause no matter what บอกฉันนั้นรักเธอไม่เคยเล่นเขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไรจะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
วันนี้ เกือบสองทุ่ม เราดูจบแค่ โฟร์อีฟ นะคะ แล้วก็คือเราจะกลับก่อนนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้ว เออ อยากจะกลับก่อน เพราะเราก็ไม่ชินทาง อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่ไหวจริงๆ ปวดขามาก ก็คือยืน ยืนแบบยืนในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกปวดขามากๆๆๆๆๆใช่ แล้วก็เลยว่า เออ จะขอกลับก่อนแล้วแบตโทรศัพท์เหมือนเดิม ทุกคนไปไหนแบตก็จะหมดตลอดเลย อืม แบตจะหมดด้วย เราก็เลยอยากจะกลับเลย ใช่ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เราสนุกนะในนั้นน่ะ แต่เราเหนื่อยจากที่ทุกคนเห็นคลิปนี้ แต่ว่า เราอะก่อนหน้านี้ก็คือวันนี้เลยอะ เราเพิ่งกลับมาจากโอฮาน่าทุกคน วันนี้ตอนเช้าเพิ่งกลับมาจาก meeting โอฮาน่าตอนเช้า กลับมาเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เพื่อมานี่ มันก็เลยเหนื่อยมากๆกับเมื่อวานแล้วก็มาวันนี้อีก ก็ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะทุกคน มีแต่งานคอนเสิร์ต ส่วนใหญ่จะอยู่แค่ใน stage หนึ่ง เพราะว่ามีทั้งแบม มีทั้งพิกซี่ เอ่อ ใครอีกอะอีกเยอะเลย แล้วก็โฟอีฟ เราก็เลยอยู่ใน stage หนึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยมี stage อื่นเท่าไหร่ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน บาย
ที่เธอทำแค่แสงแสงแกล้งทำเป็นรักฉัน เธอก็รู้ว่าไม่ไม่ใช่เรื่องจริง แค่ที่โดนเธอแสงแสงแค่มันถูกเธอทิ้ง เธอจะโตเธอชิดแค่เพียงเธอนั้นก็เรื่องจริงแท้ดีกว่า มีพอมันก็มีเธอ